พูดกันตรงๆก็คือสรุปได้ตามองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติว่าสิ่งที่ต้องพึงระวังที่สุดของกระบวนการยุติธรรมคือกระบวนการยุติธรรมซื้อได้ เพราะถ้ากระบวนการยุติธรรมซื้อได้เมื่อไหร่นั่นมันหมายถึงการทุจริตคอร์รัปชันขนาดใหญ่เลยนะเพราะท่านสามารถจะผันแปรผลของมันได้อย่างที่ใจต้องการเลยนะตรงนี้สำคัญมากเพราะถ้าเรายุติไม่ได้เนี่ยนะมันก็จะซื้อไปเรื่อยๆไอ้ผลของคดีมันก็จะไม่ยุติธรรมอย่างที่เราต้องการแต่ผมผมไม่พูดนะว่าซื้อแบบไหนยังไงแต่เราเราพูดได้ชัดเจนว่า กระบวนการยุติธรรมเราซื้อได้จะซื้อแบบไหนก็ตามนะถ้าจะมาให้ผมบอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นพยานหรือว่าเป็นคนที่คอยชี้เบาะแสให้อะไรให้เนี่ยนะเอาผมไปตายซะดีกว่าผมพูดอย่างนั้นกับลูกน้องเลยนะไม่ได้เด็ดขาดนะให้หลุดไปไม่ได้ เราต้องสร้างวัฒนธรรมที่ที่ดีงามคือให้ whistleblower เป็นคนที่เราเคารพนับถือยกย่องแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็สร้างให้เขาเป็นฮีโร่ในอนาคตด้วยก็คืออาจจะมีค่าตอบแทนมีรางวัลต้องรณรงค์ให้ให้มันเกิดวัฒนธรรมที่ดีตรงนี้ให้ได้เรื่องของการชี้เบาะแสชี้ข้อมูลที่ไม่นิ่งดูดายไม่ทนต่อการทุจริตเนี่ยเป็นวัฒนธรรมใหม่ไม่ให้เห็นว่าคนที่มาชี้เบาะแสชี้ข้อมูลหรือเปิดเผยข้อมูลของหน่วยงานตัวเองเนี่ยเป็นเป็นคนชั่วจะกลายเป็นว่าถูกตราหน้าเลยนะว่าทำลายองค์กรนี่หว่านะ จริยธรรมสูงสุดอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของจริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่เขาเรียกว่า on duty คือมีหน้าที่อะไรต้องทำให้ดีที่สุดทำอย่างมืออาชีพ professionalism ไม่ใช่ทำแบบขอไปทีต้อง best practice high performance เพราะฉะนั้นผมทำอะไรเนี่ยนะต้องทำให้ดีที่สุดเสมอเลยแล้วถ้าเราคำนึงถึงจุดนี้แล้วเราจะไม่ทุจริตเลย Integrity คือจริยธรรมสูงสุดเลยของของมนุษย์เลย ระบบสากลเขาถือว่า Integrity นี่คือยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมคือมีทั้งเรื่องการ do the right thing ทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องมีการ จำแนกแยกแยะว่าอะไรดีอะไรชั่วชั่วไม่เอาของไม่ดีอะไรจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเป็นอันขาดเลยคือคือตรงไปตรงมาเขาถึงเรียกว่าซื่อตรง Integrity นี่ก็ เรียกอีกอย่างว่าซื่อตรงก็ได้แต่ว่ามันไม่ครอบคลุมมันหมายถึงการยึดมั่นในความถูกต้อง always do the right thing ก็เป็นเรื่องร้ายแรงเป็นปัญหารุนแรงไม่ใช่แต่เฉพาะในประเทศไทยคือเป็นปัญหาระดับโลกซึ่งต้องขจัดปัญหานี้ให้ได้เพราะว่า งบประมาณที่ลงไปในพื้นที่เนี่ยนะฮะเราจะเห็นได้ว่ามันหายไปเนี่ยเกือบครึ่งหรือว่าบางทีก็ไม่เหลือเลย การทุจริตคอร์รัปชันที่มัน บ่อนทำลายประเทศชาติเนี่ยประชาชนไม่ได้รู้สึกเลยว่าตัวเองมีส่วนร่วมที่ที่ที่จะต้องต่อสู้ร่วมกับชาวภูเก็ตก็ดีหรือร่วมกับ คนน่านที่เขาไปเผาป่าอย่างเงี้ยนะมันเกิดวัฒนธรรมที่นิ่งดูดาย เขาเรียกว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่กระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันสะสมมากๆเข้าเนี่ยมันก็ทำให้การทุจริตคอร์รัปชันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไงเพราะฉะนั้นความเลวร้ายของมันเนี่ยมันทรุดหนักอ่ะพูดพูดกันตรงๆอ่ะถ้าไม่มีการแก้ไขนะ ผมผมว่ามันจะกลายเป็น failed state ในไม่ช้าเนี่ยคือรัฐล้มเหลวเราจะเห็นได้ว่าในต่างประเทศที่เขาจัดการกับปัญหาทุจริตเนี่ยเขากวาดหมดนะครอบครัวคุณเอาไม่ได้นะอย่างประธานาธิบดีที่กระโดดเขาตายเนี่ยเพราะว่ามีการกระแสออกมาว่าครอบครัวแกเป็น พวกที่ไม่ซื่อสัตย์คอร์รัปชันข่าวอย่างนี้เนี่ยนะขายหน้ามากนะของชาวเกาหลีใต้เพราะฉะนั้นแกถึงกระโดดเขาตายแต่ของเราเฉยมากเลยฉันฉันฉันซื่อแล้วเนี่ยฉันพอใจแล้วผิดนะ คดีที่ผมถูกส่งไปจัดการก็คือคดีกำนันเปาะนะที่ชลบุรีเนี่ยไปเป็นประธานศาลอุทธรณ์ภาคสองปิดลับก็คือว่ารู้เฉพาะข้างในไม่ให้รู้รั่วไปไม่ให้คำพิพากษารั่วการเขียนคำพิพากษาจะต้องมีชุดคุมโดยเฉพาะเลยหมายความว่าเป็นพิเศษทั้งคนที่รับผิดชอบคดีแล้วก็ท่านที่เป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาที่จะเป็นฝ่ายวิชาการในการตรวจในการยกร่างอะไรต่ออะไรเรียกว่าผมทำแบบคดีศาลฎีกาแผนกคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในปัจจุบันนี้เลย ผมเป็นคนไปเบิกความเลยนะเพราะว่าเป็นคนทำสำนวนบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยทำตั้งแต่ต้นเลยไปดูพื้นที่โกงแบบตั้งแต่พื้นฐานเลยว่าไปยึดที่ดินของหลวงมาเป็นของตัวเองเนี่ยนะแล้วก็ออกโฉนดที่ดินแล้วก็เอามาขายให้กับรัฐอีกนะคือคือหมายความว่าจับเสือมือเปล่าจริงๆในที่สุดเขาก็หนีไปจนกระทั่งบัดนี้ คดีเรือรถดับเพลิงผมก็เป็นคนทำผมก็เป็นคนทำแล้วเป็นคนฟ้องเองด้วยเพราะว่าส่งไปให้อัยการและอัยการไม่ฟ้องฮะในที่สุดก็หนีอีกเหมือนกัน คดีที่เจอหนักที่สุดก็คือคดีที่มีการชุมนุมเดือนตุลาคมที่บุกเข้าไปใน รัฐสภาเนี่ยของคุณสนธิตอนตอนนั้นเนี่ยวุ่นวายกันมากแล้วก็มีการยิงกันแต่คดีนี้ศาลก็ยกฟ้องที่บ้านก็โดนยิงด้วยจรวดถูกสารพัดนะต้องนอนเซฟเฮาส์แต่เราก็ทำหน้าที่มันสิ้นสุดลงแล้วก็ไม่เคยมีใครมามาทำอันตรายผมเลยแต่ในขณะนั้นเนี่ยเราเราต้องเผชิญหน้า คดีจำนำข้าวอย่างเงี้ยต้องย้ายที่ตลอดเวลาเลยเพราะว่าเขาติดตามแล้วก็ส่งมือปืนมาทราบจากฝ่ายความมั่นคงด้วยอะไรด้วยต้องเอากองทหารเข้ามาเข้ามาดูแลสำนวนไปไหนก็ต้องไปด้วยหอบไปด้วยขนาดยิงจรวดไปตกที่ข้างห้องของผมอ่ะเขา เอาโลงศพมาแห่นะฮะมาเผาอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราเลยนะ พูดกันตรงๆก็คือสรุปได้ตามองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติว่าสิ่งที่ต้องพึงระวังที่สุดของกระบวนการยุติธรรมคือกระบวนการยุติธรรมซื้อได้เพราะถ้ากระบวนการยุติธรรมซื้อได้เมื่อไหร่นั่นมันหมายถึงการทุจริตคอร์รัปชันขนาดใหญ่เลยนะเพราะท่านสามารถจะผันแปรผลของมันได้อย่างที่ใจต้องการเลยนะแต่ผมผมไม่พูดเอาว่าซื้อแบบไหนยังไงเราพูดได้ชัดเจนว่ากระบวนการยุติธรรมเราซื้อได้จะซื้อแบบไหนก็ตามเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นนักกฎหมายก็วิชาชีพกฎหมายเราก็ต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะสำหรับความเป็นนักกฎหมายของเราแล้วยิ่งเป็นครูบาอาจารย์ต้องสอนคนเขาด้วยเนี่ยนะให้เขาเคารพ ให้เขาสามารถจะกราบไหว้เราได้ไม่ได้มีความ ขัดข้องว่าไอ้หมอนี่นี่มัน ปากอย่างใจอย่างจริยธรรมสูงสุดอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของจริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่เขาเรียกว่า on duty คือมีหน้าที่อะไรต้องทำให้ดีที่สุดทำอย่างมืออาชีพ professionalism ไม่ใช่ทำแบบขอไปทีต้อง best practice high performance เพราะฉะนั้นผมทำอะไรเนี่ยนะต้องทำให้ดีที่สุดเสมอเลยแล้วถ้าเราคำนึงถึงจุดนี้แล้วเราจะไม่ทุจริตเลย คดีทุจริตประพฤติมิชอบทุกคดีเนี่ยนะถ้าไม่มีคนแจ้งเบาะแสแจ้งข้อมูลที่เราเรียกว่า whistleblower แล้วเราไม่มีระบบ whistleblower protection ที่มันสมบูรณ์แบบเนี่ยนะมันเป็นไปไม่ได้เลยมันมันไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าคดีทุจริตคอร์รัปชัน เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่มีอำนาจมีเงิน เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการต้องปกป้องคุ้มครองเขาแล้วก็ให้การสนับสนุนแล้วเรื่องเหล่านี้เนี่ยเส้นสนกลในว่าใครก็ไปอยู่ที่ไหนยังไงต้องเป็นเป็นความลับอย่างยิ่งเลย ต้องรณรงค์ให้ให้มันเกิดวัฒนธรรมที่ดีตรงนี้ให้ได้เรื่องของการชี้เบาะแสชี้ข้อมูลที่ไม่นิ่งดูดายไม่ทนต่อการทุจริตเนี่ยเป็นวัฒนธรรมใหม่ ไม่ให้เห็นว่าคนที่มาชี้เบาะแสชี้ข้อมูลหรือเปิดเผยข้อมูลของหน่วยงานตัวเองเนี่ยเป็นเป็นคนชั่วจะกลายเป็นว่าถูกตราหน้าเลยนะว่าทำลายองค์กรนี่หว่านะถ้าจะมาให้ผมบอกว่าคนนู้นคนนี้เป็นพยานหรือว่าเป็นคนที่คอยชี้เบาะแสให้อะไรให้เนี่ยนะเอาผมไปตายซะดีกว่าผมพูดอย่างนั้นกับลูกน้องเลยนะไม่ได้เด็ดขาดนะให้หลุดไปไม่ได้ เราต้องสร้างวัฒนธรรมที่ที่ดีงามคือให้ whistleblower เป็นคนที่เราเคารพนับถือยกย่องแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็สร้างให้เขาเป็นฮีโร่ในอนาคตด้วยก็คืออาจจะมีค่าตอบแทนมีรางวัลที่จริงแล้วกองทุนปปชเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเพื่อให้ เป็นรางวัลสร้างเป็นกองทุนที่ให้สำหรับคนที่ที่ทำความดีเช่นการ แจ้งเบาะแสว่าเขาร่ำรวย แล้วเราไปยึดทรัพย์ได้อะไรได้เนี่ยก็จะต้องได้ส่วนแบ่งด้วยจากส่วนนี้ ก็จะทำให้คน มีพลังนะมีมีกำลังใจที่จะทำงานเพื่อการต่อต้านการทุจริต สิ่งที่เป็นอุปสรรคอย่างสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของวัฒนธรรมประเทศไทยเรายังตกอยู่ภายใต้วัฒนธรรมแห่งความทุจริตเรียกว่า corruption culture ฮะ วัฒนธรรมอันนี้มันครอบงำเราอยู่เป็นเวลายาวนานเลยแม้กระทั่งคำพังเพยอะไรต่ออะไรนะนิ่งเสียตำลึงทองเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เป็นวัฒนธรรมที่ครอบงำเราเป็นระยะเวลายาวนานเขาเป็นผู้ใหญ่กว่านะเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขามีอำนาจวาสนานะเรียนหนังสือให้เก่งๆนะไอ้หนูโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ล้วนแล้วแต่เป็นวัฒนธรรมคอร์รัปชันทั้งนั้นนะท่านเข้าใจไหมเราจะเปลี่ยนอย่างนี้ได้ยังไงในครอบครัวในชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมตั้งมูลนิธิเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมในชุมชนที่ต่อต้านการทุจริตใครจะทุจริตทุจริตไปแต่เราต้องเอาชุมชนเราให้เข้มแข็งให้ได้ให้สำเร็จให้ได้เจ้าฟ้ามหิดลสอนว่ายังไงสอนพวกนักศึกษาแพทย์ว่าไงท่านสอนจริยธรรมที่ยิ่งใหญ่มากนะบอกว่าให้นึกถึงประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองนึกได้ แต่ขอให้เป็นที่สอง แล้วนึกถึงประโยชน์ของราษฎรเป็นที่หนึ่ง นี่นี่คือสิ่งที่จะต้องปฏิบัติแล้วผมบอกว่าไม่ควรที่จะมีแต่เฉพาะหมอเท่านั้น แต่ต้อง ทุกวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเป็นพยาบาลเป็นครูอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ เหมือนกับที่จอห์นเอฟเคนเนดีเขามีปาฐกถาเขาพูดถึงว่าท่านอย่าถามว่าประเทศจะให้อะไรท่านท่านต้องถามตัวท่านเองว่าจะให้อะไรกับประเทศไหมอย่า take อย่างเนี้ย give แล้วบ้านเมืองมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน